แล้วมันมันเป็นยังไง
กูว่า กูว่าแล้วทำไมเสียงแม่งคุ้น
แต่ไม่ได้โปรจริงอ่ะ
อะไรว่ามีมีเรื่องอะไรเขาอะ
ไงล่ะเล่นแล้วบอกไอ้เราเราร้องโปรดิไอ้เบน แล้วบอกว่าให้ดูทีม
เออ
วิวแล้วห้ามออกถ้าออกถือว่าโปรมันก็ออกเฉยปึ๊ด
User joined your channel.
ก็ไม่ได้ออกจริงๆเอ้าโอ้โห
ไม่ ไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวไม่ไม่ต้องมาอ้างไม่ชอบ
คนเมื่อกี้มันชื่ออะไรวะที่มันว่ากูอะไรเด็กใต้อะไรมันเคยรู้จักอะเมื่อกี้อะใครวะที่
ฮะ
B B O S S อะไรรู้
User disconnected from your channel.
แพ้เหรอ
โหล
มันไม่โหดหรอไอหมีอ่ะเมื่อก่อนเคยเล่นกับมันอยู่
โหล โหล
แอบจะตายหมีอ่ะ
แอน
อะไร
อะไรอะ ฮะ
ไปเล่นไปล้อมาบอกหรือว่าไง
อยู่ไหนก็อยู่ไหนอะ
ไอ
นั่นก็ยังมาตรงนั้นนะ ตามมาเลยที่ตัดยางมา
แอป
พี่ดิวพี่ดิวเฮ้ย เจอกันแล้วเนี่ย
ตัดยางมา
เออ
ไอ้แล้วแล้วแล้วไปมันมันทำท่าไหนมันเป็นร้องมันโปร
ปลูจากเหลืองไม่ได้
อะมันทำท่าไหนมันร้องโปรร้องมันโปรอะ ไม่มีใครตอบเลย
ไอ้เนี่ยอยู่แล้ว
ถามว่าไปทำเอาท่าไหนที่มันร้องที่มันไปร้องมันโปรกัน
ผมมิ กูนี่ร้องโปเบน
ต้องเงนี่แหละ
ตอนนั้นแหละมึงไปทำท่ามึงเห็นมันท่าไหนไปร้องมันโปร
ครับดู
เออก็เล่นซองคือแบบว่าดักหมดอ่ะนั่นน่ะพี่ดิวสามดอกทองเขาอยู่วีเทแลนด์เขายังบอกเลยว่าเล่นโปรชัด
ของเนาะ
หมดเลยเหรอ
เออ แล้วแล้วเราบอกว่าห้ามออกที่ห้ามออกนะขอดูทีมวิวคือห้าห้าคนน่ะคือบอกว่าถ้าสองดอกทองหลุดคือถือว่าโปร คือแม่งหลุดทันทีล่ะมึงคิดดู
เฮ้ย พี่ก็ดูออกเมื่อกี้พี่ก็ดูออกไอตัวบาซองอ่ะ
หลังจาก มัน เออ เออมันจะขนาดนั้นได้ไงเขาอยู่วีเทแลนด์เขารู้มานะ
ที่ถ้าเจอกับพี่เล็กพี่เล็กก็ว่าโปรอ่ะโซซาพี่เล็กก็โซซาสามโดสามดาวอ่ะ
ไอ้เหี้ย เออ เจอ สามดาวพี่เล็กวีเทเลนอ่ะแข่งมาแสนห้า เขาก็ว่าโปรถ้าเล่นอย่างเงี้ยเหี้ย แล้วเสือกด้าน
หลักหมดเลยเหรอหลักหมดเลยเหรอ
เออ แล้วเสือกด้านนะแล้วเสือกมาอ้างกันทั้งเพลนอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกไอ้เหี้ยนั่นนะกูเห็นนะไม่เคยเล่นโหดหรอก
เออ
แกงกูไอ้เหี้ยกูพามาเข้าเมื่อก่อน
ยิงแม่งดักทุกด้านเลย
ถ้าเมื่อกี้ถ้าถ่ายคลิปเอาไปให้พี่เล็กดูอ่ะพี่เล็กก็บอกชัดเลยเนี่ยพี่เล็กอ่ะ
แต่ถ้าถ่าย
เอาลงก็
ยิงได้
ตอนถ้าถ้าถ่ายตอนที่มันใช้โปรนั่นแหละดีเลย
ลงเลย เออจริงๆอาจารย์ใช่โปแม่งบางทีโอกาสแม่งก็ส่งให้ทีมงานแม่งโดนอ่ะ
แม่งเอ้ยผมไม่อยู่ ที่จริงผมถ่ายเออตอนที่วอลแคลนอ่ะ
อัดวีโอลงแม่งเลย นี้หนูตั้งหนูคิดเองอ่ะ
ฟิวไหมไอ้ที่เขียนไว้ฟิวอ่ะ
ฮะ
เขียนข้างหลังอะฟิวเขียนข้างหลังว่าฟิว
เออแล้วแล้วมันมันมันคือใคร อยู่เคนเดียวเรา
โอ้ตัว
อะไอ้นี่มันอยู่เคนเดียวเราเหรอไอ้หนูเนี่ย ชื่อนี้หนูคิดเองอะไรเนี่ย เล่นมาตั้งนานแล้วแบบนี้ไม่เคยไม่ได้ยินเนื้อคนหรอเฮีย
คือมันหลักหมดอะดักหมดอะ มันเป็นไปไม่ได้พี่ยังบอกเลยแม่งแล้วเสือกหน้าด้านนะดูทีมวิวอะขอดูทีมวิวเสือกหลุดแต่มันคนเดียวนะ ขอดูแต่มันคนเดียวอะแล้วมันเสือกหลุดคนเดียว
ได้แม่งคนคนในเกมต้องมาช่วยช่วยก่อนเฮียพวก
<laughs>
เยอะไอ้พีบีที่จับจับโปรไม่ได้ถ้าไม่เห็นชัดๆอ่ะ
เยอะใช่
มันโป้ไหนเนี่ยแต่
โอ้ แบบว่าเล่น
โปรไอ้นี่โปรมันเล่นยังไงมัน
บอก
มันโป้แต่มันมันหลุดไปแล้วโอ้ยเสียดาย
ก็โปรอ่ะ มันหลุดไปแล้วแล้วมันเลยปิด
ปิดก็ปิดโอกาสปิดก็ได้อย่างนั้นก็ก็หลายอย่างไอ้เหี้ย
Red team win.
อันดง